สวัสดีครับอ่า
สวัสดีครับผม
วันนี้นะครับอ่ามันเป็นช่องของ BU หนึ่งสอง อินดี้สไตล์นะครับ ซึ่งเราผมเนี่ยทำแต่พวกคอนเทนต์จำพวกท่องเที่ยว แล้วก็การกินอยู่แล้วก็การวิถีลูกทุ่ง แต่วันนี้เป็นวันที่เก้า เก้าธันวา ซึ่งหนังโฟคิงเนี่ยจะฉายละ เดี๋ยวเราจะไปดูหนังโฟคิงกัน แต่วันนี้ไหนๆก็มีลูกพี่ที่น่ารักมาหนึ่งคนแล้วครับ มาเยี่ยมเยียนถึงบุรีรัมย์เลยนะครับ ตอนนี้ให้พักอยู่ที่รีสอร์ทจะทำคอนเทนต์ตัวนี้กันโดยการบอกประวัติของสายหนึ่งสี่สองครับผมว่าแต่ก่อนความเป็นมาไง เพราะว่ารุ่นพี่คนนี้จะอยู่เป็นต้นๆเรื่องเป็นต้นๆของสายหนึ่งสี่สองที่กำเนิดเลยนะครับ ตั้งแต่สะพานแขวนสร้างตอนนั้นรถยังไม่มานะครับ ยังไม่มีหนึ่งสี่สองครับ อันนี้แกจะเล่าให้ฟังว่าหนึ่งสี่สองเป็นยังไงความเป็นมาก็ขอสวัสดีพี่พลนะครับ
ครับผมสวัสดีครับน้องออฟครับ
พี่ชายครับ พี่ชายคนนี้น่ารักมากครับ มาผมก็ไปเคยไปหาแกที่ร้อยเอ็ดนะครับ ก็กินอยู่สบายๆ แล้วก็นี่พี่ชายมาเยี่ยมเยียนเราบ้าง คราวนี้อยากจะถามพี่พลเลยนะครับอ่ะ
ครับ
พี่พลเรียนเรียนเรียนบุรพลรุ่นที่เท่าไหร่ครับ
อืมเรียนบูก็คือรุ่นรุ่นสิบหก
รุ่นสิบหก
รุ่นสิบหกแต่ว่าจะเป็นปีสองห้าสามสามแต่ตอนที่เข้าเรียนคือเนื่องจากมีมีทางกระทรวงเขาได้ขอขอร้องทางโรงเรียนให้เปลี่ยนชื่อจากช่างกลเป็นเทคนิคก็คือจะใช้หัวเทคนิครุ่นแรกเป็นว่าเทคนิคเทคนิคบุรณพล
ตรงกับปี สองห้า ครับ
ก็คือเข้าไปปุ๊บจะได้จะได้หัวเทคนิคช่างหัวเทคนิคบุรณพลแล้วก็ได้เป็นช็อปขาวพวกปีหนึ่งนะแต่คือยังไม่ได้ใส่เสื้อฟ้าแต่นักเรียนที่เข้าไปเรียนณจุดณณตอนชั่วโมงนั้นน่ะ จะเป็นปีเด็กที่เยอะมากที่สุดช่างยนต์จะมีสองห้องห้องสามห้องสี่จะมีนักเรียนในเรือกับนักเรียนอ่าอ่าดอนเมืองคือเกี่ยวกับเครื่อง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 ยนต์ใหญ่คือเครื่องเครื่องบิน
อ่า
อ่าก็คืออันนี้คร่าวๆก็คือจะทันทุกอย่างรุ่นสิบหกนี่คือจะทันทุกอย่างทันโรงเรียนจัดไปสังสรรค์ที่นครนายกสองวันหนึ่งคืนของเมาทุกอย่างอาจารย์ไม่ว่า มีวันแก้เซ็งมีดนตรีมาเล่นให้นักเรียน
นี่ครับวันแก้เซ็งเนี่ยผมไปคงไม่มีแต่รุ่นพี่มีนะครับ
มีมีรุ่นพี่รุ่นมีแล้วก็
อ่า
<coughs> ก็คือว่า <coughs> จะคือโดยรวมจะมีโต๊ะสนุกในโรงเรียนอะไรก็แล้วแต่ก็คือจะรวมๆแล้วคือว่าในรุ่นรุ่นรุ่นสิบหกเนี่ยคือจะทันทันคือรุ่นที่ทันที่สุดของยุคเก่าคือในบูยุคเก่าพอจากรุ่นวันที่เจ็ดสิบแปดนี่คือมันเริ่มแล้วเริ่มที่จะไม่มีแล้วโรงเรียนเขาจะไม่จัดไม่อะไรแล้ว
อืม
อ่ะก็คือจะย้อนเข้ามาคือในหนึ่งสี่สองนั้นน่ะที่ผมเข้าไปอ่ะคือเป็นลูกหม้อเพราะว่าไม่ได้ค้างจากโรงเรียนช่างแต่ค้างจากมัธยม ผมจบ
อ่าพี่เรียนที่ไหนครับ
เรียนโรงเรียนวัดพุทธบูชาแต่ว่า
มัธยม วัดพุทธบูชา
จบหลังเขาคือไม่จบตามเกณฑ์
อือฮึ
จริงๆต้องจบตั้งแต่ปีสามสามสอง แต่ไม่จบเพราะว่าเรียนแล้วคือเราเราเราเกเราไม่ใส่ใจ
ครับ
ก็เลยต้องค้างแล้วก็คือมาเข้าเข้าบูปีสามสามแต่เป็นเป็นรุ่นสิบหกตรงกับรุ่นสิบหกก็เป็นลูกหม้อเขาเรียกว่าลูกหม้อถ้าจากมัธยมมาเข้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 าเลยคือลูกหม้อแต่ถ้าจากย้ายจากช่างที่อื่นลงมาอย่างเงี้ยก็คือว่าจะเขาก็จะไม่เขาไม่เรียกว่าลูกหม้อ แต่โดยรวมก็คือหนึ่งสี่สองนั้น ทางด่วนสะพานแขวนเริ่มสร้างแล้ว
ครับตอนนั้นผมก็อยู่ตรงอ่าข้างๆโรงแก้วคราวนั้นสร้างเสร็จเมื่อปีสามสิบตอนนั้นมีงานมหรสพใหญ่มากแต่คราวนี้ต้นกำเนิดอ่าคราวนี้พอสะพานแขวนสร้างตอนนั้นยังไม่มีหนึ่งสี่สอง
อ่า ใช่ ใช่ ไม่มียังไม่มี
เดินทางไป
เรา
โรงเรียนกันยังไงครับ
คือขึ้นอ่ารถไปลงท่าน้ำท่าน้ำพระประแดง ท่าน้ำเจดีเจดีไปลงเจดีเลยแล้วก็นั่งข้ามเรือข้ามฟากไปไปขึ้นฝั่งปากน้ำ
ครับ
ไปแล้วก็ไปต่อรถปากน้ำไปรถสีเอี่ยม ก็ลงที่หน้าบู ลงลงที่หน้าหน้าบูเพราะเมื่อก่อนไม่มีเซ็นทรัล จะเป็นถนนที่ว่าเสี่ยงตายมากคือรถจะวิ่งสวนกันหมดเลยสี่เลน แล้วก็ถ้าช่วงหน้าฝนพอดีเปิดเทอมอ่ะมันจะลำบากเพราะว่ามันจะเป็นสะพานไม้ บางคนไปแล้วคือด้วยความรักเพื่อนอยากแกล้งเพื่อนแม่งดึงสะพานไม้ออกไอ้คนที่ไปที่หลังก็ไปไม่ได้มันต้องกระโดดเอา บางคนก็ต้อง เปียกลงลงลง
ก็สมัยนั้นก็ไม่ซีเรียสไม่โกรธเพื่อนกันหรอกเนาะก็หยอกหยอก
ใช่ ไม่โกรธหรอกมันก็หยอกหยอกกันแต่มีอะไรก็คือก็ช่วยช่วยกันตลอดเพื่อนฝูง
หยอกหยอก
ก็คือในหนึ่งสี่สองอ่ะมันยังยังไม่เริ่มเพราะว่ามันไม่มีรถมีแต่ทางด่วน
อ่าเดี๋ยวพี่ตอนนั้นน่ะต้นกำเนิด บูกิโลเก้าอ่า
อ่า
ใครเป็นคนยืนก่อน
ก็ถ้ายืนหลักๆเลยก็จะมีพี่ต๋อง
รุ่น
บางต๋องรุ่นสิบสี่
รุ่น
เป็นสิบสี่ช่างช่างไฟ อ่าแล้วก็เป็น เป็นคนที่นำพาแก๊งหนึ่งสองเก้า มาเที่ยวเล่นใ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 นประชาประชาอุทิศหรือกิโลเก้า
ครับ
ต้องปะทะกับอินโดยตรงเลยคือหลังอิน ไม่ใช่หลังอินแปดสองกคนคนที่เป็นเจ้าของอันนี้นะอาชีวิตอ่าไม่ชนละหลัง
หลัง หลัง พี่หลังซอยเทวดาหรือเปล่าอ๋อจะเป็นพี่หลังอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันครับพี่หลังซอยเทวดา
ใช่ใช่ใช่อ่า อืม อืม นั่นแหละก็คือว่าเขาจะ ต้อนรับขับสู้กันตลอดเพราะว่าเขาจะไปเล่นเล่นสมุนไพรกัน
อ๋อ
อ่าก็คือจะ กลับปากน้ำล่องปากน้ำกลับปากน้ำคือจะคลองน้ำเน่าเงี้ยเมา กินเหล้าไถเงิน นักเรียนมั่งชาวบ้านชาวช่องส่วนมากแล้วถ้าปากน้ำมาก่อนสมัยก่อนเนอะกลับปากน้ำกันอ่ะ รุ่นเก่าๆก็คือส่วนมากจะมีเรื่องกับพวกเด็กบ้านมากกว่าพวกเด็กช่างจะไม่ไม่ค่อยกล้าเพราะระดับพวก โรงเรียนดังบางจากอ่ะเขาจะ มาเต็มเลยเมื่อก่อนยุคก่อนนั้น เราเดินสองสามคนเขาก็คือไม่ตีกันอ่ะไม่ไม่ไม่ทำกันก็คือว่ารู้กันแค่นั้น
อืม อืม
มันไม่เหมือนยุคหลังๆ ก็คือเริ่มเริ่มจาก ปลาย พอหลังจากนั้น เริ่มเริ่มพี่เริ่มเริ่มอยู่ ปีหนึ่งเทอมสองตอนนั้นเริ่มมีแล้ว เป็นหนึ่งสี่สองเริ่มมาแล้ว
ปีในปี
ในปีสามสิบ
สามสิบสาม
ไปสามสามปลายปี
สามสามปลายปี
ขึ้นขึ้นปีสามสี่
ครับ
ใช่
ตอนนั้น
ก็จะเริ่มมีหนึ่งสี่สอง
ใครนำขึ้นก่อนเลย
ก็มีตอนนั้นก็จะมีมีเข้ามาคืออ่าโยธินเกสรบุปผา
พี่โยธินนะครับพี่โยธินยุคสิบห้ามาเฟียนะครับอ่าแก๊งมาเฟีย
อ่ารุ่นสิบห้า ใช่มาเฟีย อันนั้นย้ายมาจากน่าจะย้ายมาจากยาเขน
ใช่ครับแต่ก่อนพี่ พี่โยธินเนี่ยเคยอยู่เคหะ
อืมใช่แกแกเด็กเคหะเก่า
ผมจำได้ว่าแกไปพ่นไทยะอยู่ตรงตู้ไปรษณีย์ผมไม่รู้ว่าใครแต่วันนั้นเจอเจอพี่แกแกบอกแต่ก่อนนะพี่อยู่เคหะ
อ่าใช่ ใช่ อ่าใช่ ใช่ใช่แกเด็ก
พี่ได้ที่พ่นไทยะอยู่ตรงตู้ไปรษณีย์ใช่เออ
แกเด็กแกเด็กทายะเก่าแล้วย้ายเข้ามารุ่นเดียวพวกซาพวกเนี้ยติงลี่เฮฟแล้วก็
อ่าไทยะแต่เข้ามา
จะมี ตาอีทแม่กอง นี่ก็ไม่ธรรมดา
อ่าเนี่ยนี่นะครับหลายคนอยากรู้ประวัติพี่แม่กอง พี่แม่กองนี่อยู่หนึ่งสี่สองเหมือนกันใช่ไหม
หนึ่งสี่สอง
บ้านแกอยู่แม่กองเหรอ
อยู่แม่กองแล้วก็ไม่
โอ้โหไกลมากแล้วกว่าจะมานะครับ
ไม่ใช่เป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาเป็นบุคคลที่กว้างมากในแม่กลอง
อ๋อ
กว้างแบบว่า เอ่ยชื่อแม่กลองนี่ไปแบบเด็กที่นั่นบอกมาไหนบอกมาหาอีท อีทแม่กลองเด็กแถวนั้นก็ต้องยอมให้
อ่าเดี๋ยวเรื่อง
อืม
พี่โยธินพี่แม่กองเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวมี
อ่า อ่า
อี พี แน่นอนวันนี้ก็อยู่กับพี่พลแต่ครั้นี้เราจะสืบสาวเรื่องไปถึงหนึ่งสี่สองก่อนนะครับอ่าครับคราวนี้ เรามาต่อเรื่องการยืนรอรถเมล์
โอเค
ของสายหนึ่งสี่สองครับพี่ หนึ่งสี่สองแต่ก่อนยืนอยู่ตรงไหนเริ่มแรกเลยครับ
เริ่มแรกเลยคือมันจะมีวัดสนหนึ่งวัดสนสอง
วัดสวนหนึ่งถ้าวัดสวนหนึ่ง
วัดสนหนึ่งก็คือทางด่วนตรงบ้านหมูอึ่ง
อ่ะใช่
อันนั้นคือจะ จะจากจาก บางทีคือมาจากพวกเด็ก เด็กซอยวัน บางทีก็เด็กวงเวียนใหญ่มีนะชื่อโก้ดำเด็กวงเวียนใหญ่คนเดียวเลยตดๆเลยใส่เสื้อฟ้าไม่มีใส่เสื้อหมก
อือฮึ อือฮึ
นะคนเดียวเลยมีสองเล่ม นะมาเลยมาลงมาลงที่วัดสนหนึ่งมารอมารอพวกพวกพี่
ครับ
บางทีแล้วหลังๆเรามาคุยกันว่าเราย้ายขอย้ายไปอยู่เป็นวัดสนสอง เพราะหนึ่งมันใกล้มัน มันเยอะอะตอนนั้นช่วงนั้นจำนวนของบูรอบเช้าหนึ่งสี่สองอ่ะ มันค่อนข้างที่จะเยอะ คือจะมีย้ายมาจากปิ่นมณฑล
อือฮึ
ก็จำนวนหนึ่งอ่าเด็กสมุทรสาครที่มาจากพวกแถวเด็กคูในอะไรพวกเนี้ย ไอ้เจ้าเอกเจ้าหลายคนอ่ะ อ่าก็เยอะแล้วก็มีเด็กวัดสนวัดสนสองด้วยชื่อตาบานุสิบห้ากันห้องห้องเดียวกับโยธิน เราก็เลยรวมก็เลยมายึดป้ายเป็นวัดสนสองคือป้ายใหญ่ตรงนั้นเลย อ่าก็
ข้ามฝั่งมาใช่ไหม
ใช่ใช่เราข้ามมาฝั่งฝั่งฝั่งป้อมตำรวจ
ฝั่งที่มันจะขึ้นทางด่วน
ใช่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 เราย้ายเราข้ามมาฝั่งฝั่งนี้เลยเพราะว่าบางทีอ่ะ
ครับ
เราเราเคยเคยมีปัญหากับ เด็กเด็กพื้นที่เด็กวัดสนเด็กซอยวัดสน แต่เราก็เราไม่ขอพูดถึงดีกว่า
นี่แบบยุคพี่ไม่ค่อยเล่นกับอาชีวะต่างถิ่นเนาะก็จะเป็นเด็กบ้านเลยเป็นหลักเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าในในช่วงช่วงนั้นอ่ะคือ ถ้าพูดถึงอ่ะกนกเขามีนะแต่ว่าถ้าในกิโลเก้าอ่ะ เราจะไม่ยุ่งกัน
อ๋อก็คือพื้นที่เดียวกัน
คือว่า เห็นหน้า รู้ว่าใครเป็นใครใครชื่ออะไรเขารุ่นไหนเรารุ่นไหนมันมันเราเรารุ่นสิบหกมันพศปีสามสามก็หนกเขาก็เริ่มเริ่มที่จะไอ้นี่แล้วเพราะเขาปัญหาในโรงเรียนเขาหลายๆอย่าง เราก็รู้แต่เราคือไม่ยุ่งกัน เราไม่ยุ่งกันเลยก็คือไม่ยุ่งเห็นเห็นกันแต่เราไม่เคยยุ่งไม่เคยอะไรกัน แต่ที่หลังจากนั้นที่ว่าเขามีอะไรกันอ่ะอันนั้นมันคือมันคืออีกชุดหนึ่ง
อืม
ของหนึ่งสี่สองตอนนั้นพี่ก็อันนี้ไปแล้วก็คือฝึกงานเสร็จแล้วก็เลยออกไปโดยปริยาย
อ๋อ
แต่ถ้าในหนึ่งสี่สองหลักๆเลยก็คือจะรวม รวมคือจุดเดียวเลยคืออยู่ที่วัดสนสอง
ครับ
อืม
แล้วนัดกันเนี่ยขึ้นรถเมล์กันกี่โมงตอนนั้นไปเรียนกี่โมงครับรุ่นสิบหก
โอ้โห โรงเรียนเข้าแปดโมงเช้าครับ
อ๋อโอ้แต่เช้าเลยนะครับ
แต่เช้าเลย
ไกลด้วยของผมยังรุ่นผมยังเก้าโมงครึ่งอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มีเก้าโมงครึ่งนี่คือจะเป็นรุ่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 นตัวเลือก
อ่ะรุ่นตัวเลือกตอนนั้นมีการประท้วงอะไรกันใช่ไหมฮะที่เลือกกันแต่ครั้งนี้พอหลังจากนั้นอ่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นเก้าโมงครึ่งรุ่นผมนะรุ่นยี่สิบสองอ่ะเขาจะเปลี่ยนเป็นเก้าโมงครึ่งก็เออได้เวลา
ใช่ใช่ใช่อยู่อยู่ อืม อืม มันสนุกประท้วงก็สนุกเดินกันไปโอ้สนุกมาก ต้องเล่าให้ฟังแล้วจะได้รู้ว่ามันสนุกแค่ไหน
อันนี้เรื่องของเรียนไว้ก่อน
<laughs> เรื่องเรียนไว้ก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรื่องหนึ่งสี่สองเราก่อนดีกว่าว่าตอนนั้นข้ามฝั่งมามีจำนวนค่อนข้างเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
เป็นจุดสังเกตไหมฮะหรืออะไรว่าแบบ
ตอนแรกๆเลยอะ
ตำรวจตำรวจอะไรเขาจะมา
ตำรวจเขายังยังไม่ค่อยรู้เขานึกว่าเป็น พนักงานโรงงาน
เราใส่เสื้อฟ้ากันใช่ไหมอ๋อใส่เสื้อฟ้า
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า มันมีสมัยก่อนนั้นมีตอนที่ตอนที่ยังไม่มีหนึ่งสี่สองอ่ะคือกลับปากน้ำอะก็คือไปกันในเป็นจำนวนแบบไม่เยอะในกิโลเก้าไม่เยอะแต่เขาจะมีรุ่นรุ่นพี่อะที่เคยอยู่ในประชาอุทิศอยู่ในกิโลเก้าจะมีตั้งแต่รุ่นเก้า ก็พี่พี่ก็เคยได้ช็อปมานะช็อปรุ่นเก้าหัวเข็มขัดรุ่นสิบรุ่นเก้ามีอยู่มีรุ่นเก้าพี่แล้วก็มีรุ่นสิบพี่ใจอยู่ซอยวิเชียรอะไรพวกเนี้ยแล้วก็พวกข้างในก็มีเยอะมีบูบูเยอะแต่เขาเขาเขาไม่ออกตัวแล้วไม่อะไรแล้วคือเขาอายุเขาอายุเยอะแล้ว
อือฮึ อือฮึ
อืมก็เคยคุยคุยกันอยู่เคยไปหาเคยไปอันนี้กันอยู่ ติดต่อกันอยู่แต่เขาคือเขาขอ
อ๋อ
ก็ก็ก็คือว่ากิโลเก้าตอนนั้นก็คือออกมารวมตรงนี้หมดยังไม่แยกยังไม่แยกออกว่าเป็นบูกิโลเก้า
อ๋อก็คือยังตอนนั้นยังยังไม่ใช่บูกิโลเก้าที่ว่าเป็นตำนานมาว่าเออบูกิโลเก้าต้องต้องบูต้องบูต้องบู
อืม ยัง ยังยังยังเพราะว่า
อย่าง
หลังจากนั้นมันมันเริ่ม เริ่มที่ว่าปิ่นเข้ามาสมุทรสาครเข้ามา แล้วก็ราชสิทธิ์ก็มีเข้ามาแต่เราก็ไม่เคยเช็คนะ
ครับ
ในในหนึ่งสี่สองไม่เคยเช็ค อะไรก็แล้วแต่บางทีออกจากพระกรุงเทพเข้ามาคนอื่นเขาจะเช็คเราก็ไม่ยอม เราบอกว่าสายเราอะเราคัดแล้วเราเรา
อืมเพราะว่าเข้ามาเป็นบูแล้วก็คือบูแล้วแหละแต่ถ้าเราก็อย่างว่าลูกสายเนาะก็
ถ้าจะ อืมใช่ อืม
เวลาทำไป มันรู้สึกเสียความรู้สึกมันเสียเวลาโอ้ทำไมกูอยากจะเรียนนี้แล้ว
อืม ใช่
มาเช็คกูแบบนู่นนี่นั่นแบบ
ใช่ ก็คือว่าเออ
เออก็แค่ให้เราแจ้งเกิดไปเลย
อืมใช่เขาเขาก็เขาก็ทำเขาเขาก็ทำทำหน้าที่ของเขาได้ดีแหละแต่ว่ามันก็
แล้วก็เราจะรู้ว่า อ่าเขาทำของเขาได้ ครับ
เป็นเพราะบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องจบชีวิตลงด้วยตัวเขาเองเราก็ไม่อยากจะพูดถึงเพราะเขาก็เป็นน้องชาย
อืม
ของคนคนดังคนหนึ่ง แต่ของสถาบันอื่น
อันนี้นี่คือใครครับ
อ่าเกียงเกียง
อ๋อครับ
เกียงน้อง
ขอเอ่ยชื่อแล้วกันก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับเขาเสียไปแล้ว
อ่า อ่า เขาเสียไปแล้วไม่เป็นไร
ครับก็ไม่เป็นไร ส่วนการ
ก็
ตอนนั้นแถวทางพระรามสองนะฮะรุ่นพี่อะรุ่นสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดมีทางพระรามสองมาบ้างไหม
มีมีมี มีมีมียอชดำอยู่ฝั่งตรงข้ามเคหะ
โอเคหะถ้าตรงข้ามเคหะมันจะมีสองฝั่งครับจะมีโครงการสามกับโครงการหนึ่ง
เข้าเข้าไป ไม่แน่ใจอ่ะมันเข้าไปข้ามข้ามฝั่งตรงข้ามเคหะปุ๊บแล้วเข้าไปไม่ไม่ไม่ไกลอ่ะแล้วคือมันมันเคยเคยไปเที่ยวอยู่ครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่เขาเรียนได้อยู่ประมาณ อยู่ประมาณเกือบสองเทอมแล้วเขาก็หายไปเลย แต่ถ้าจะมีหนักๆเลยที่ว่าสดอยู่คนเดียวก็คือมีโก้โก้เรียกว่าโก้ด
นี่อยู่พระรามสอง
ำเด็กเด็กโรงเรียนใหญ่
อ๋อวงเวียนใหญ่เลยโอ้โห
ใช่เด็กรางรถไฟโรงเรียนใหญ่เลย คนเดียวอันนั้นลุยคนเดียวเลย
โอ้โหผ่านโอ้โหโรงเรียนใหญ่นะครับไม่ต้องห่วงครับ
อืม
ชุดชุดนั้นมันมีประชาชื่นโรงเรียนใหญ่
มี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 
มีกนก
มี
มีอินไม่ต้องห่วงเลยครบหมดเลย
มีหมดเลย ตั้งแต่สมัย
กว่าจะผ่านโกบอมีอีก
เมอร์ เมอร์ไอตรงนั้นอะไรเมอร์คิงอะ
มะลิคิงใช่มะลิคิงตอน
เออเมอร์คิงลิฟแก้วเซ็นทรัลเซ็นทรัลลาดย่ายังยังมีอยู่เลยไอติมโฟโมยังจำได้ยังมีอยู่
ลิฟแก้วตอนนั้นเซ็นทรัลลาดย่า อืม
นะคนนั้นก็คนเดียวเลยโดดๆมีสองเล่ม
มาล่องมาเลย
ล่องล่องคนเดียวไม่ไม่มีใส่เสื้อข้างในด้วยใส่เสื้อฟ้า
ผ่านอะไรก็ โอ้ไม่มีหมด
ยอมใจ
โอ้
เขาเขาคือตีคู่ กับโยธินอยู่อยู่เพราะโยธินเขาเขาจะเข้ามาก่อนโย
อ๋อตีคู่กับพี่โย ครับ
เข้ามาก่อนโยแล้ว แล้วก็โยเข้ามาแล้วก็อีทเข้ามาแม่กองเข้ามาอีกทีหนึ่งเนี่ย แล้วตอนนั้นก็คือว่ามันก็จะสิบสี่ไม่มีแล้วก็จะมีสิบสิบสิบห้าสิบหก
ห้า สิบหก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อ่า ก็ก็เริ่มแบบว่าตอนนั้นก็คือ
ตอนนั้นได้ได้ได้พี่แม่กองมาพี่โยธินมาพี่พลแล้วก็อีกหลายหลายคนที่เล่าไปฮะ
ใช่ ใช่ ใช่
กำลังเริ่มแน่น
แน่นแน่น
แน่นละเริ่มเริ่มเริ่มแน่นละ ส่วนคันเนี้ย พอพอเราขึ้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ การที่เขาจะผ่านอย่างไปวงเวียนใหญ่ผ่านมานี้บางประกอบนี้ต้อง เจอเป็นประจำไหม
ถ้าถ้าผ่านเรา
ช่วงนั้นมีมีอินรอบเช้าอยู่รอบเดียวไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
ตอนนั้นยังไม่มีอินบ่าย
ไม่มีอินบ่ายไม่มีอินบ่ายแต่ว่ารอบเช้าถ้าในในยุคนั้นน่ะ เขาค่อนข้างที่จะ รักษาตัวยอดมากรักษาตัวรอดเป็นยอดดีอ่ะ
ใช่
อ่าสุภาษิตอ่ะคือว่าเขาเขารู้มาว่า กำลังเขา เขาไม่ถึง
หมายถึงพี่พี่อินนะฮะ
ใช่ใช่
ตอนนั้นน้อยกว่าเราอีกเหรอครับ
เขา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  เขาคือบางคนเขาเริ่มที่จะอยู่ปีสอง ปีสองปีสองเทอมสองปีสามละคือเขาเริ่มเริ่มเริ่มถอยละ
อ๋ออยากต้องจบ
คือเขาต้องการที่ว่าจบ
ครับไป
ก็คือจะจบแล้วคืออีกอย่าง
มีอนาคตไปทำเรียนต่ออะไรก็ว่ากันไป
ใช่ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือว่า เด็กเหล็กรุ่นใหม่ที่จะมาทดแทนช่วงนั้นน่ะคือเขาขาดหายไปพักหนึ่ง
อ๋อ
เขาจะมามีมาได้คือช่วงตอนเป็นเป็นอินบ่าย
อ๋อใช่นะ
ใช่
จำนวนจะเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะมีทั้งสองรอบ
อ่าจำนวนจะเพิ่มขึ้นมา ใช่ใช่พอรอบเช้าอย่างเดียวคือว่าเขารู้ว่าว่ามันเขาไม่ไหว
ครับ
ไม่ไหวเขาก็เลยว่าเออเขาเขา save ตัวเองเขาเรียกว่า save ตัวเอง
อันนี้หมายถึงการเรียนนะครับแบบว่าเราต้องไปเรียนบางทีจะอยากจบแล้วก็ไม่อยากยุ่งอะไรอย่างนี้ครับก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็เล่าแค่เฉยๆครับ
ใช่การเรียน ใช่ มันถึง แต่บางทีเราเห็นหน้าเห็นตากันก็รู้ พี่ยังเคยรอบค่ำน่ะไปคนเดียววันนั้น ไม่ได้ตกสายหรอก วันนั้นนึกอยากไป ยืนกิโลเก้าคนเดียวเลยพวกลงมาเลยสามคนหน้าหลังกลางซ้ายขวา ดึงมาหมดเลยสามเล่มถ้าเราทำอะไรเราก็มีอยู่อันเดียว เราก็ดึงขึ้นมามันก็เขาก็เห็นอ่ะเราก็เดินขึ้นหนึ่งสี่สองไป
ตอนนั้น พี่พลพกอะไรครับ
ก็มี เก้า
ขนาดเก้าแต่อ่ะอันนี้มันมีรูปหนึ่งเดี๋ยวผมอาจจะตัดให้ดูมันที่รูปกับสองพี่น้องกับพี่ต้าอีกคนนะครับที่โชว์กันนั่นแหละ
เนาะรูป
นั่นนั้นนั้นของใครผมไม่รู้
รูปที่บ้านพี่
ที่ไปกินใช่ไปกินเหล้า
ที่บ้านพี่บ้านพี่เอง
ที่บ้านพี่พล
อืม
นั่นแหละมีสองกระบอกแต่ไม่รู้ว่าของใครนะแต่ก็เมื่อกี้ก็เกริ่นมาแล้ว <laughs> อะไรก็ไม่เป็นไรคือมีหนักก็ก็ยังดีนะยังปลอดภัยก็ยังดีกว่าต้องไปแลกกันสามเล่มกับหนึ่งเล่มใช่ไหม แล้วทางนั้นทำไงต่อครับ
ก็เขาเราเราก็อาศัยว่าเราเข้าทางด่วนเนี่ยเราซื้อตั๋ว เราซื้อตั๋วทางด่วนไม่อยู่แล้ว
อ๋อซื้อตัวทันด้วย
เพราะหนึ่งสี่สองเข้าไปพอดี
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เราก็เขาก็เปิดให้เพราะว่าหนึ่งสี่สองคนขับกับกระเป๋าเขาก็ รู้รู้กันอยู่
อืม
ครอบครัวเดียวกัน
ใช่รุ่นรุ่นผมเนี่ยเปิดประตูเองได้เลยขนาดว่าขึ้นตรงตีนทางด่วนที่จะขึ้นทางด่วนแล้วนะฮะ
อืม
พี่ยักษ์กับพี่พี่อึ่งอ่ะ แกมุดรั้วออกมาจากบ้าน <laughs> แล้วให้ผมเปิดประตูอะประตูหนึ่งสี่สองแต่ก่อนมันเปิดครีมแดงนะฮะเปิดประตูได้อะเปิดขึ้นมาได้เลยอ่ะมันขึ้นกลางทางด่วนเนี่ยแหละมันเลยเปิดง่ายปิดง่ายไงเวลาแต่ปิดไม่ทันบางทีมีรอบนึงปิดไม่ทันก็โดนลูกหวานไปโดนกันหลายคนอยู่
โดนโดนดิลูกมันไม่ได้แรงอยู่
<laughs> อันนั้นเดี๋ยวค่อยมาเล่ากันอันนี้เรื่องสนุกสนุกที่ผ่านไป นะครับเอ่อ เรื่องนี้ยังไม่จบนะฮะ
ครับ
ประวัติค่อนข้างยาวหนึ่งสี่สองตั้งแต่ยุคบุกเบิกมา ค่อย เรียงลำดับลำดับเดี๋ยวเราค่อยไปต่อ อี พี สอง กันเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันได้เวลาที่เราจะไปดูหนัง โฟร์คิง
ใช่
กันแล้ว
ใช่ครับผม
แล้วพอดู โฟร์คิง เสร็จออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยเล่าต่ออาจจะไปเปลี่ยนสถานที่เล่าหรือจะเล่าที่สถานที่เดิม ค่อยว่ากันนะครับ
ได้
ต่อ อี พี สอง ได้เลยนะครับ
ครับ